ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ Hey, hey, oh. ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ
ว้าย
ไม่มีฤทธิ์เดช
เมาเนี่ย
ไม่มีราชรถ
กินขวดเดียวแม่งเมาแล้ว
เลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ
โอ้ย ปวดหัวยังทำงานกันเดินไม่คืนเนื้อเท
จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น
ทำงานมีแต่จนก็จนบ้านก็ผ่อนเมียก็ป่วย
เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจ
เซ็ง
รักเธอ
ชีวิตหลันทอ ของอะไรวะเนี่ย มันเกะกะว่ะ เฮ้ย กล่องหายไปไหนวะ
เจ วันนี้เลิกเรียนแล้วอ่ะไปกินข้าวกันไหม
โอ้ยคงไม่ได้หรอกถาวันเนี้ยลุงทวีแกโทรมาบอกว่ามีศพเข้ามาเยอะเลยอ่ะฉันคงต้องรีบเข้าไปช่วยลุงแกซะหน่อยอ่ะ
อืม อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคงั้นแกกลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายกลับบ้านดี
ลุงสวัสดีค่ะ
นี่จ้าหนูเจ
ลุงคะนี่มันกล่องอะไรอะคะ
อ๋อ นี่คือกล่องรากบุญ เมื่อ6 ปีก่อน กล่องรากบุญได้เลือกลุงเป็นเจ้าของ และลุงสามารถที่จะมองเห็นวิญญาณต่างๆและดวงวิญญาณต่างๆก็จะมาขอความช่วยเหลือจากลุง
บอกความจริง บอกความจริง
เฮ้ย
บอกความจริง
แต่ปัจจุบันเนี้ย ลุงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กล่องรับบุญอีกต่อไปแล้ว ลุงจึงขอมอบกล่องรับบุญนี้ให้กับเจ เพื่อเป็นประโยชน์ในภายภาคหน้ากับหนูเจนะ
ขอบคุณค่ะลุง
บอกความจริง
อ้าวเจเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมหน้าซีดอย่างนี้ล่ะ
อ้าวพี่หมวดมาทำอะไรที่นี่อะคะ
อ๋อพอดีพี่มาทำคดีฆาตกรรมพนักงานบัญชีเมื่อคืนนี้น่ะ
เมื่อคืนเนี่ยครับคุณชะเอมที่เป็นพนักงานบริษัทของเราเสียชีวิตในเวลาหลังเลิกงาน และที่สำคัญตำรวจก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่ใช่การตายทั่วไปแต่เป็นการฆาตกรรม และที่สำคัญคุณชะเอมก็มีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับบัญชีทั้งหมดของบริษัท คนที่น่าสงสัยจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆ ทางเรากำลังตรวจสอบกันอยู่
งั้นเจนจะช่วยเองค่ะ เจนจะช่วยพี่หมวดและคุณต้นหาความจริงเรื่องนี้อีกแรง แล้วจะได้รู้ว่าความจริงใครเป็นคนฆ่าคุณชะเอมกันแน่
อืม จากที่เราได้ดูสถานที่เกิดเหตุบวกกับการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาของบริษัท ผมสันนิษฐานว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอก การฆาตกรรมในครั้งนี้น่าจะเป็นฝีมือของคนภายในมากกว่า
เพื่อเป็นการหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ พรุ่งนี้ที่บริษัทเราจะมีการประชุมใหญ่ตอน9 โมงเช้า และเธอเจติยา ในฐานะที่เธอทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับศพ ขอให้เธอเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วย
ได้ค่ะคุณต้น
งั้นถ้ายังไงเดี๋ยวพี่หาเบาะแสเพิ่มเติมก่อน ถ้ายังไงเจกลับไปก่อนได้เลยนะ
อ๋อได้ค่ะ
อืมไม่เป็นไรครับ ผมกำลังจะกลับพอดี เดี๋ยวผมอาสาไปส่งเจติยาเองครับ
งั้นผมฝากเจด้วยนะครับคุณต้น
ได้ครับ
ไปก่อนนะพี่หมวด
อืม ผมมาคิดๆดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเข้ามาสืบคดีนี้ด้วย ผมคิดว่า คุณจะต้องรู้อะไรบางอย่าง
มีอะไรเหรอคะ
คือว่าในคืนที่คุณชะเอมเสียชีวิตนะครับตำรวจได้ตรวจพบร่องรอยการรื้อค้นห้องทำงานของคุณชะเอม และเอกสารสำคัญทางบัญชีของบริษัทก็หายไป
หรือคุณกำลังคิดว่าเอกสารทางบัญชีที่หายไปนั้นจะเกี่ยวข้องกับการตายของคุณชะเอมเหรอคะ
อืมใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วคุณสงสัยใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ผมคิดว่า ถ้าเอกสารของเราที่หายไปแล้วหลักฐานที่เรามีอยู่ทั้งหมดผมคิดว่า คนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้น่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่ดูแลและควบคุมการเงินทั้งหมดของบริษัท อืมหรือว่าจะเป็น
คุณพิสัย
นายพิสัย
เอ้าแก กี่โมงกี่ยามไม่กลับบ้านอีกเนี่ย
อ๋อคุณพิเศษครับวันนี้ผมเข้ากะดึกครับ
อ๋อดีเลยกาแฟแก้วหนึ่งแล้วไปให้ที่ห้องด้วย
กาแฟไม่มีครับ
โอ้ยเบื่อเอ้ยกาแฟไม่มีไปเอาอะไรมาก็ได้ไป
ครับครับครับ
นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย
บอกความจริง
คุณจะเอมคะ เจจะรีบหาตัวคนร้ายให้นะคะ แต่อย่ามาหลอกหลอนเจแบบนี้อีก เจตกใจหมด ขอเวลาเจหน่อย ตอนนี้เจไม่มีหลักฐานหรือข้อมูลที่จะไปเอาผิดใครได้เลย
โทษนะครับผมไม่ได้มาสายไปใช่ไหมครับ
ผมว่าเราเริ่มประชุมกันเลยดีกว่านะครับ ในคืนที่คุณเจเอ็มเสียชีวิตนะครับ มีเอกสารสำคัญทางบัญชีบางส่วนหายไปครับ ผมจึงอยากให้พวกคุณทุกคนแจกแจงข้อมูลในส่วนที่เหลือครับว่ามีส่วนไหนหายไปบ้าง
ค่ะคุณต้นงบแสดงฐานะทางการเงินของปี 53 นะคะ ก็มีสินทรัพย์หมุนเวียนและรวมสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดของบริษัทของเรานะคะก็คือ600ล้านบาทค่ะสินทรัพย์หมุนเวียนของบริษัทของเรานะคะเช่นเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นสินค้าคงเหลือและภาษีรอเรียกคืนค่ะ แล้วก็สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะรวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนทั้งหมด 4,000 ล้านบาทค่ะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน เช่น เงินจ่ายล่วงหน้าค่าก่อสร้างและซื้ออุปกรณ์ อาคารและอุปกรณ์ สินค้าไม่มีตัวตนค่ะ ต่อไปนะคะ งบแสดงฐานะทางการเงินของปี 54 นะคะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน รวมสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดนะคะ 85 ล้านบาทค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียน เช่น เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด ภาษีรอเรียกคืน สินค้าคงเหลือค่ะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนทั้งหมด 4,000 ล้านบาทค่ะ เงินจ่ายล่วงหน้าค่าอุปกรณ์ก่อสร้างและซื้ออุปกรณ์ อาคารและอุปกรณ์ สินค้าไม่มีตัวตนค่ะ ปี 54 นะคะ น้อยกว่าปี 53 และส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือส่วนของอาคารและที่ดินค่ะ ต่อไปนะคะ งบแสดงฐานะทางการเงินของปี 53 เปรียบเทียบกับปี 54 ค่ะ ปี 54 หนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ หนี้สินหมุนเวียนทั้งหมดนะคะ 700 ล้านบาทค่ะ หนี้สินหมุนเวียนก็ได้แก่เงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่นค่ะ ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนนะคะ รวมหนี้สินไม่หมุนเวียนทั้งหมด 3,000 ล้านบาทค่ะ เงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินสุทธิ จากส่วนที่กำหนดระยะภายใน 1 ปี เงินกู้ระยะยาวจากดอกเบี้ยค้างจ่ายของผู้ถือหุ้นค่ะ รวมหนี้สินทั้งหมดนะคะ 3,000 ล้านบาท และหนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นของปี 54 นะคะ หนี้สินหมุนเวียน รวมหนี้สินหมุนเวียนทั้งหมด 400 ล้านบาทค่ะ หนี้สินหมุนเวียนรวมนะคะ ก็ได้แก่เงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันการเงิน เจ้าหนี้ค่าก่อสร้าง เจ้าหนี้เงินประกันผลงานค่ะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน รวมหนี้สินไม่หมุนเวียนทั้งหมด 3,000 ล้านบาท ก็ได้แก่เงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงินสุทธิ จากส่วนที่กำหนดภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะ รวมหนี้สินทั้งหมดของปี 54 นะคะ 3,000 ล้านบาท ปี 54 ลดลงกว่าปี 53 ค่ะ อันนี้ก็คือที่สรุปงบแสดงฐานะทางการเงินของปี 53 และปี 54 ค่ะ
เชิญคนต่อไปได้เลยครับ
ในส่วนของการวิเคราะห์งบการเงินนะคะ บริษัทของเราในปี 2552 เปรียบเทียบกับปี 2553 พบว่าในปี 53 มีสภาพคล่องสูงกว่าปี 52 นะคะ หมายความว่าปี 53 เนี่ยบริษัทของเรามีความสามารถในการชำระหนี้สินหมุนเวียน และสินทรัพย์หมุนเวียนที่บริษัทมีอยู่มากกว่าปี 52 เนื่องจากกิจการเริ่มดำเนินการอย่างยิ่งเป็นทางการเมื่อวันที่ 26 กันยานะคะทำให้มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจากปี 52 และหนี้สินปี 52 ก็ลดลงด้วย จึงทำให้สภาพคล่องในปี 53 สูงกว่าค่ะ ในส่วนของ Debt to Equity Ratio นะคะ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของเจ้าของ จากการคำนวณพบว่าในปี 53 มีความเสี่ยงมากกว่าปี 52 เนื่องจากว่าบริษัทมีการก่อหนี้เป็น 2.33 เท่าของส่วนของเจ้าของ ซึ่งมากกว่าปี 2552 จะทำให้บริษัทมีความเสี่ยงมากกว่าปี 52 ค่ะ Solvency Ratio นะคะ อัตราส่วนแสดงความสามารถในการชำระหนี้ จากการคำนวณพบว่าบริษัท มีสินทรัพย์ทั้งหมด 1.42 บาท ต่อหนี้สินทั้งหมด 1 บาท เมื่อเทียบกับปี 2552 ปรากฏว่าสูงกว่า จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมมากกว่าหนี้สินรวม ทำให้ส่งผลดีต่อบริษัท ซึ่งนั่นหมายความว่าบริษัทมีสินทรัพย์เพียงพอต่อการชำระหนี้ ในส่วนของ Debt to Asset Ratio ค่ะ อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวม จากการคำนวณพบว่าในปี 53 บริษัทมีหนี้สินทั้งหมด 0.67 บาท ต่อสินทรัพย์รวม 1 บาท หรือการลงทุนในสินทรัพย์รวม 100 บาท มาจากการก่อหนี้ 67 บาท จะเห็นว่าหนี้สินรวมน้อยกว่าสินทรัพย์รวม จะทำให้ผลดีต่อบริษัทในทางกลับกัน ถ้าหนี้สินรวมมากกว่าสินทรัพย์รวม จะส่งผลร้ายต่อบริษัท มีโอกาสเสี่ยงที่จะล้มละลายได้ค่ะ
ค่ะ คุณต้นคะส่วนในเรื่องของการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ Ratio Analysis การวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทเราเนี่ยของปี 53 เปรียบเทียบกับปี 54 Current Ratio อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนหรืออัตราส่วนสภาพคล่อง ก็คือจากการคำนวณเนี่ยของบริษัทเราเนี่ยพบว่าในปี 53 เนี่ยบริษัทมีสภาพคล่องสูงกว่าปี 54 หมายความว่าปี 53 เนี่ยบริษัทมีความสามารถในการชำระหนี้สินหมุนเวียน จากสินทรัพย์หมุนเวียนที่บริษัทเรามีอยู่มากกว่าปี 54 สาเหตุเนี่ยเกิดจากในปี 54 และปี 53 เมื่อดูที่งบแสดงฐานะทางการเงินแล้ว จะเห็นว่าในปี 54 สินทรัพย์หมุนเวียนจะลดลง แต่หนี้สินหมุนเวียนมีการก่อหนี้เพิ่มขึ้น และยังต้องจ่ายส่วนของเงินกู้ ที่ต้องกำหนดชำระอีก 50,000 ล้านบาทค่ะ ส่วน Debt to Equity Ratio อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของเจ้าของ จากการคำนวณเนี่ยของบริษัทได้พบว่าปี 54 มีความเสี่ยงมากกว่าปี 53 เนื่องจากว่าบริษัทมีการก่อหนี้เป็น 4.03 เท่าของส่วนของเจ้าของ ซึ่งมากกว่าปี 53 จะทำให้บริษัทเราเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าปี 53 Solvency Ratio อัตราส่วนแสดงความสามารถในการชำระหนี้ คือจากการคำนวณเนี่ยในปี 54 พบว่าบริษัทมีสินทรัพย์ทั้งหมด 1.25 บาท ต่อหนี้สินทั้งหมด 1 บาท เมื่อเทียบกับปี 53 แล้ว ปรากฏว่าต่ำกว่า และจะเห็น ว่าถ้าสินทรัพย์รวมมากกว่าหนี้สินรวมทำให้ส่งผลดีต่อบริษัท ซึ่งนั่นหมายความว่าบริษัทมีสินทรัพย์เพียงพอต่อการชำระหนี้ ส่วน Debt to Asset Ratio อัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวมเนี่ย จากการคำนวณเนี่ยพบว่าปี 54 บริษัทจะมีหนี้สินทั้งหมด 0.80 บาท ต่อสินทรัพย์รวม 1 บาท หรือการลงทุนในสินทรัพย์รวม 100 บาท มาจากการก่อหนี้ 80 บาท จะเห็นว่าถ้าสินทรัพย์รวมน้อยกว่าสินทรัพย์ รวมจะทำให้ส่งผลดีต่อบริษัท ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าหนี้สินรวมมากกว่าสินทรัพย์รวม ส่งผลร้ายต่อบริษัท ก็คือทางบริษัทเราเนี่ยมีโอกาสที่จะล้มละลายได้ และนี่ก็คือการวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทเราปี 53 เปรียบเทียบกับปี 54 ค่ะ
ส่วนการควบคุมภายในของบริษัทเรานะคะ ส่วนของลูกหนี้ฝ่ายบัญชีกับฝ่ายขายของบริษัทเราจะเป็นผู้รับเงินชำระจากลูกหนี้ แล้วก็มีการให้สินเชื่อแก่ลูกค้า แล้วแต่จำนวนส่วนใหญ่จะมาจำก่อนแล้วจ่ายทีหลัง แต่ตอนนี้บริษัทของเรายังไม่มีลูกหนี้ที่ค้างชำระค่าบริการ การควบคุมภายในส่วนที่เหลืออยู่ก็มีเท่านี้แหละค่ะคุณต้น
ถ้าเอกสารสำคัญทางบัญชีที่เหลืออยู่มีเท่านั้นครับในส่วนข้อมูลที่หายไปก็คงมีเงินสดรับเงินสดจ่ายครับพวกเจ้าหนี้ลูกหนี้ค่าแรงครับทั้งหมดที่หายไป น้าพิสัยครับ
ครับผม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับงั้น น้าขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ
งั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
จากที่ผมได้ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ ผมก็ได้พบหลักฐานเพิ่มเติม ผมพบของชิ้นนี้ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ คุณต้นพอจะรู้ไหมครับว่าเป็นของใคร
ผมจำได้นะครับว่า แหวนวงนี้คุณแม่ให้กับนาพิสัยเมื่อวันเกิดปีที่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าเราคงได้ตัวคนร้ายแล้วล่ะครับ เพราะว่าจากที่ผมได้ตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติม ผมก็ได้พบเอกสารที่คุณพิสัยยักยอกเงินไป
งั้นผมฝากให้หมวดจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะปิดคดีนี้ให้เร็วที่สุด ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ผมจะติดต่อหาคุณต้นทันทีเลยนะครับ
ได้ครับ
จ้าตามไป คุณพิสัยหยุด คุณพิสัย คุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมพนักงานบัญชีในบริษัทในครั้งนี้ ผมขอควบคุมตัวคุณไปโรงพัก
เดี๋ยว
จ้า
คุณจับ
พาตัวไป
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับคุณตำรวจ
พี่หมวดวันนี้ปิดคดีแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ทางนี้ พี่ก็ได้ควบคุมตัวคุณพิสัยไว้แล้ว เดี๋ยวยังไงตอนนี้พี่ปิดคดีได้แล้ว ยังไงก็เต็มที่เลยนะ เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
ดีใจด้วยนะคะพี่หมวดเจงั้นวันนี้เรากินกันให้เต็มที่เลยนะ
การใจไม่เกรงใจแล้วนะคะพี่หมวด
เต็มที่เลย
ขอบคุณค่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อะไร
เจ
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 ค่ะ ท่านเห็นวิญญาณคุณชะเอมอะ
ไหน
ข้างหน้าเราเนี่ย
แล้วไหนแกบอกว่าแกจับตัวคนร้ายไปได้แล้วไงแล้วเขาจะมาให้แกเห็นอีกได้ไง
หรือว่าคุณพิสัยจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริง
เออลุงทวีครับ ลุงจัดการกับศพของคุณเชเอมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเรียบร้อยครับคุณต้นเหลือรอแค่ญาติเอาไปทำพิธีศพเท่านั้นเองครับ
ลุงทวีคะเจมีเรื่องจะถามหน่อยค่ะ อ้าวคุณต้นอยู่พอดี เจมีเรื่องจะปรึกษาอยู่พอดีเลยค่ะ เมื่อวานทำไมเจเห็นวิญญาณคุณเชเอมมาขอความช่วยเหลืออยู่ล่ะคะ ในเมื่อเราก็ปิดคดีไปได้แล้ว เป็นไปได้ไหมที่คุณพิสัยจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริง
มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อหลักฐานทุกอย่างชี้ชัดแล้วว่า น้าพิสัยคือคนผิด
หรือว่า บางทีหนูจะ <coughs> เอฟอาจจะมาให้เห็นเพื่อแสดงความยินดีกับหนูเจหรือเปล่า
เจ เป็นอะไรหรือเปล่า
เจเห็นวิญญาณคุณเจเอมยืนอยู่ทางด้านนั้นนะคะคุณต้น
ใช่ไหม ลุงขอตัวก่อนนะพอดีว่ามีศพมาเพิ่มอีก
เจ ลุงทวีแกไม่สบายหรือเปล่าทำไมท่าทางแกแปลกๆ
เจก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่เจเห็นวิญญาณคุณชะเอมมองลุงด้วยสายตาแปลกๆ แต่เป็นสายตาที่ไม่ดีเลย เจก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณชะเอมต้องการจะบอกอะไรเจกันแน่
เจ มาดูอะไรนี่สิ
มีอะไรเหรอคะคุณต้น
นี่มันเอกสารทางบัญชีของคุณเชเอมที่หายไป มันมาอยู่กับลุงทวีได้ยังไง
หรือว่า
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบๆน้องอายุ30เฮ้ย เชี่ยควรแท้หลอกกูได้ โอ้ยเหี้ยนาการแม่งสวยด้วย ผมขอแล้วกันนะ เฮ้ยเหี้ยตายแล้วนอนหลับดีๆไม่ต้องมาหลอกหรอก
ลุงทวีคะชะเอมมีเรื่องจะสอบถามเกี่ยวกับบัญชีหน่อยค่ะ คือว่าค่าอุปกรณ์ทำศพมันมีการเบิกงบเกินที่บริษัทตั้งไว้ แล้วทำไมค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ทำศพที่ลุงจ่ายเป็นเงินสดที่จริงลุงต้องจ่ายเป็นเช็คนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมาก แล้วไหนใบสั่งซื้อค่าอุปกรณ์ล่ะคะลุงทวีเป็นคนรับผิดชอบอยู่ไหนคะชะเอมขอดูด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะลุง
ไหน <coughs> ลุงรู้หน่อยดิลุงเอ็ม ลุงเอ็ม ลุงขอได้ไหมแฟ้มเนี้ย
ไม่ได้นะคะมันเป็นเอกสารสำคัญนะคะ ลุงคะคืนมาค่ะ
ลุงขอเถอะลุงเทพ
ปล่อยค่ะลุง
ลุงขอ
ลุงปล่อยสิคะ ลุงปล่อยสิคะ
ลุงขอเถอะหนูเจม
ลุงปล่อยสิคะลุงนี่มันเอกสารสำคัญจากบริษัทนะคะลุงปล่อยสิคะ
ลุง ขอเถอะหนูเจม
ลุงปล่อยสิคะ
หนูเจ วอวอ
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ Hey
เข้าไปอย่างนี้คือมาตกใจ
Hey ฉันไม่ใช่ผู้วิเศ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช
ไม่เหลือใครไม่มี
ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
แล้วประเด็นบุ๊ไม่มีรองเท้า
โอบกอดฉันไว้
นั่นแหละ
หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ยากันบ้าเหรอ
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ ร่ำรวยจ่ายเงินเร็วร้อนแรง ไม่มีอำนาจใด ประหนึ่งเจ้าชายจะสำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ